เมื่อนี้มางาน งานหลวงปู่เพิ่นมรณภาพ วัดบ้านโคกกลาง ตำบลหยัง พ่อ
โนนสัง
ตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่เพิ่นอายุจักปีหรือ เพิ่งหันไหม
จักปี
เจ็ดสิบ หลวงปู่เพิ่นเจ็ดสิบห้านะหลวงพ่อผู้ว่านอนมอนะ เจ็ดสิบห้า
ครับไม่ได้ใบครับ
สิบอกสิโทรศัพท์สิดอก <laughs> อายุเจ็ดสิบห้าปี
เอาอันนี้เอา
งานหลวงปู่เช่น ผู้คนได้จากไป หลวงปู่เคน ทีปะธัมโม โอ้พระพุทธรูป เก่าโบราณเอานี่ไหม มีต้นโพพร้อม โอ้ เป็นตะขังขนาดเลย เบิ่งแล้ว ได้ส่วนนะ วัดสุวรรณประสิทธิ์ วัดพรหมประสิทธิ์บ่แม่นสุวรรณประสิทธิ์วัดพรหมประสิทธิ์ เดินเลาะมาทางหลัง ทางหลัง ศาลาการประเรียน ของวัด พรหมประสิทธิ์ อันนี้หอฉัน มันเป็นวัดน้ำท่วม นี่มันติดเขื่อนอุบลรัตน์คือกัน นี่ยามหน้าฝนมาลำบากคือหยังนะ เห็น นี่เห็นบอกกันกันน้ำ อยู่ห้องน้ำ เวลานะ นี่ข้างหลังก็ติดเขื่อนอุบลรัตน์มันเป็นหญ้า หญ้ามายาลาบ แถวนี้น้ำ มาหอดเบิด ที่กันน้ำมีหน้าห้องน้ำ ท่วมเบิด น้ำเพียงคอพุ่นเนาะ อ๋อนี่อำเภอโนนสังอยู่นี่ตัวนี้ นั่นตัวอำเภอโนนสัง บ่ไกลกันตัวนี้เนาะ ทางนี้เป็นโซนทางหลังทางลงครัว เลาะเบิง เลาะเบิงสายบุญสายญาติธรรมเพิ่นมาซอยกันทางพี่ ทางลงครัว ก็ดีทางศาลาลงธรรมก็ดี มีแต่สิ่งปลูกสร้างในวัด เพิ่นได้แช่งคิงเขาเนาะ สร้างหลายๆ เป็นเบิดเงิน นี่เป็น ศาลา รูปปั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โอ้รูปเหมือนเพิ่น อันนี้ ธาตุเจดีย์ของหลวงพ่อเจ้าวัดเก่า ผู้เพิ่นล่วงไปแล้ว เป็นครูบาอาจารย์ รูปเต่า พญาเต่า อืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์
รนังคัจฉามิยถาปิเสลาวิปุลานาพังอาหาจะปาปตาสมันตาอนุปริยโยเนโปเทนตาจตุติสาเอวังจราจะมาจุจาทิวาตันติปานิโนคันติเยพรหมเนเวเสสุเตจันทารปุ กุเสนะเกนจิปริวาเจติสัมปเมวาปิมันตตินาตาทหารตินางโพมินรธานังนาปัจจยานาจาปิมันตโยเทนะสักกาเจตุงทะเนนวาตาสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังอัตถมันตโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะติโรสัทธังนิเวสเยโยธัมมจาริกายเยนวาจายอุทเจตสาอิเทวนังปสังสันติเตจะสาเคปโมทติ ยัสสะสัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิติตาสีลัญจยาสกัลยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเคปสาโตยาสันติอุจุพุตัญจะทัสนังอัทเลโตติตังอาหุอโคกันตาสชีวิตังตัสมาสัทธันจะสีลัญจะปสาทังธรรมทัสนังอนุโยเชทเมตาเวสรังโพธานัสสนันติ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนาถเบนทิกาสาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิ